ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ผู้ชมครับ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่รู้จะไปทำอะไรหรือไปช็อปที่ไหนดีสายช็อปฟังให้ดีเลยนะกับงานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการนะครับ แต่รายละเอียดของเราจะเป็นยังไง ทีมงานรายละเอียดเราจะเป็นยังไงครับ ขอเชิญพบกับท่านร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ท่านเป็นรองประธา
สวัสดีครับ
ะ
นสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการถูกใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ คนพิการ ครับ
อืม
มันมันเป็นยังไงมันมาได้ไงครับ
ครับด้วยวันนี้นะครับคนพิการของเรามีความสามารถและมีศักยภาพอย่างสูงนะครับเนี่ยสามารถประดิษฐ์สิ่งของสินค้าต่างๆและไม่มีที่จำหน่าย
ค่ะ
อืม
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยจึงจัดงานที่เมืองทองธานีขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับชื่อว่างานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการ
ค่ะ
อืม
นั่นก็หมายความว่าเราเปิดตลาดให้กับพี่น้องคนพิการนำสินค้าต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี้ยมาจำหน่าย
ครับผม
ครับจะได้มีอาชีพมีรายได้กันต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่น้องคนพิการเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะพิการอย่างเดียวนะครับยังมีขีดความสามารถสูงมาก
ค่ะ
หลายเรื่องหลายราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องใช้ไม้สอย
อืม
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆผู้สูงอายุก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้กับพี่น้องคนพิการได้จัดขึ้นมาด้วยนะครับนวัตกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเข็นวีลแชร์อย่างที่เราบอกกันเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องซื้อจากต่างประเทศ
ครับ อืม อืม
วันนี้คนพิการที่จบวิศวะเนี่ยคิดค้นประดิษฐ์เครื่องใช้ไม้สอยกับคนพิการและก็ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพวกเราคนปกติเนี่ยสามารถไปร่วมงานได้
อืม
อืม
นะครับไปจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นของขวัญใกล้วันปีใหม่นี้นะครับไปให้กำลังใจคนพิการโดยการไปสนับสนุนสินค้าของเขา
เอาอย่างนี้คือถ้าเกิดไปดู
ครับ
Motor Expo ปีนี้ก็แวะไปที่ข้างๆเลยอยู่ที่ Impact เหมือนกัน
อืม ภายในงานเนี่ยเราจะมีสินค้าที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าจากผู้พิการจริง ๆ เลยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับสามร้อยล้านบูธเนี่ยครับเออโนสาม
โอ้โห
สามร้อยร้านค้า
ร้อย ร้านค้านะครับเป็นของพี่น้องคนพิการ
เออ
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีศิลปินดาราไปร่วมนำสินค้าสินค้าสินของสิ่งของไปจำหน่ายเนี่ยครับไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นคุณอาภาพรนครสวรรค์
อืม
คุณไฮแดดเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็พี่โยทัศนีวัน
ค่ะ
ศิลปินดาราเนี่ยนำสินค้าไปจำหน่ายเพื่อให้เป็นสีสันกับพี่น้องคนพิการ
อ๋อ
มี
แต่สามร้อยบูธเนี่ยเป็นของพี่น้องคนพิการ
ภายในงานนอกจากจะมีสินค้าแล้ว
เข้าใจแล้ว
มีอย่างอื่นอีกไหมคะอาหาร
เนี่ยศิลปินดาราที่ไปนี่มีพี่เจนนิเฟอร์คิมคุณเกรทวรินทร์
อ๋อ คุณว่านธนกิจ
ว่านธนกฤตพี่ต่ายอรไทยน้องเอิงเอยเตวิทเป็นต้นใช่ไหมแล้วมีวงดนตรีนักร้องจากกรมดุริยางค์ทหารบกทหารเรือทหารอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสองวันถึงสองทุ่มอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มีมี มีอาหารไหม
เยอะมาก
มีอาหารไหมคะ
อาหารก็มีครับเพราะพี่น้องคนพิการเราจะพบร้านดังทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
วันเดียวกันนั้นนะครับที่เมืองทองธานีเนี่ยหห้าหหกเนี่ยมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการ
ครับ
หเจ็ดหแปดเป็นงานนะครับเทศกาลงานกิน
อืม
ค่ะ
เป็นงานที่เมืองทองจัดอยู่แล้วฉะนั้นท่านไปมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการฮห้าฮหกมาดูสินค้าของพี่น้องคนพิการเสร็จแล้วนะครับไปเที่ยวงานเทศกาลงานกิน
ค่ะ
food festival เนี่ยครับ
ครับ
ของเมืองทองด้วยฮเจ็ดฮ
อ
ค่ะ
แปด
ืม
สองงานนี้จัดคู่กันอย่าสับสนนะครับแล้
เข้าใจละเข้าใจละ
เออ
วจะมีพี่ต่อยเนี่ยไม่ได้นำครัวคุณต่อยไปนะครับพี่ต่อยไตรภพคุณอ้อ พี่นวัดแล้วก็คุณโกติจะไปช่วยเป็นสร้างสีสันใน
ครับ ครับ
ค่ะ
การที่ประชาสัมพันธ์งานด้วยนะครับ
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
อืม
เพราะทั้งสี่ท่านเนี่ยเป็นลูกกตัญญูของสภาสังคมสงเคราะห์
เข้าใจ
ค่ะ
นะครับท่านไปร่วมทำบุญ
แล้ว อ่ะ
แล้วรายได้ที่จะจัดงานครั้งนี้จะมอบให้กับสภาสังคมสงเคราะห์ด้วยครับ
อ่ะเอาอย่างนี้ผมขอถามคุณคุณแชมป์
ค่ะ
ครับ
ให้คุณให้อ่านงั้นเล่าแทนแล้วกันนะว่าผลิตภัณฑ์ของคุณแชมป์ก็เป็นยังไงอะ
เออ ไม่เออ
อ่าผลิตภัณฑ์ของผมนะครับก็จะเป็นอ่าทำมาจากหนังโดยมีกระเป๋าพวงกุญแจต่างๆ แล้วก็จะมีการเจาะหนังเป็นชื่อของแต่ละคนที่สั่งครับ
อ๋
อืม
แล้วอย่างนี้
อ
ใบเท่าไหร่
อ่ะ
ราคา
ไม่แพงไม่แพง
อ่าอยู่ในราคา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยบาทครับ
จริงเหรอ
อ่ะใบนี้ยกตัวอย่างใบนี้พี่เคครับ
โอ้สวยงาม
ใบเท่าไหร่นี่ใบเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าอืม
บ้า
กิ๊บเก๋
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเอาเอากำไรมาจากไหน ไม่เขาบอกไม่เอากำไร
ค่ะ เออ ก็มามาขายเพราะว่าจะได้มีช่องทางป้านีออนป้านีออนสวัสดี
ไม่เอากำไรป้าเนียนป้าป้าเนียนทำอะไรป้าเนียนทำอะไร
ใบนี้ออนเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถักนี่ฮะ
เออป้านีออนเป็น
ค่ะก็
เป็น เป็นมีความ
พิการทาง
มี
มีความ
ขาครับโปลิโอ
พิการบอดี้โอมาจากกำเนิด
โอนโปลิโอ
ครับ
ค่ะ
สินค้าที่ป้านีออนขายในงานเป็นอะไรบ้างคะ
ก็เมื่อที่แล้วก็พอไปได้ค่ะ แต่ ก็พอขายได้ค่ะ
สินค้าเป็นอะไรบ้าง
คุณป้าทำอะไรบ้างครับจ๊ะ
อ๋อ คืออันนี้ก็ใช้
ถัก
ถักที่เข็มโครเช
อ๋อ เป็นเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต์
ถักเป็นที่
ถักเป็นได้ไหมญี่ปุ่นโครเช
โครเชต์เนี่ยนะ
เออเป็นไม่ว่าจะเป็น
ต์
ป้านีออนอย่างนั้นเท่าไหร่อ่ะ
กระเป๋า
ค่ะ
เออมี
อย่างนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้อันละหกสิบบาทค่ะ
น้ำ
ถูกมากอ่ะเอาอย่างนี้
เออนี่
ที่ไอ้เปลือกนอกค่ะ
คุณผู้ชมเตรียมเงินไปได้เลยถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าจะไปช็อปที่ไหนแวะไปที่ Impact กันแล้วกันสุดท้ายท่านครับฝากงานนิดนึงโอ้เวลาเราเหลือน้อยมากแล้ววันที่เท่าไหร่นะครับท่าน
วันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับมหกรรมส่งเสริม
เป็นนางแบบให้หมอไหม
ได้
อาชีพคนพิการ
อันนี้มันเป็นเชือกฟางมันเชือกเขียนฟาง
ก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ซื้อของขวัญปีใหม่รวมไปถึงของฝากนะครับสนับสนุนคนพิการด้วยการไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนพิการที่เมืองทองธานีนะครับพห้าหก สิบสอง สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ
ครับผมขอบคุณท่านมากเลย
คร
ขอบคุณนะค
นะครับคุณแชมป์
ับขอบคุณครับ
ะไป
ขอบคุณป้า
ขอบคุณครับ
กันเนาะ
นีออนขอบคุณป้าใบนี้เท่าไหร่เนี่ยซื้อให้น้องเนี่ย
ขอบคุณครับ อืม
หกร้อย
หกร้อยเอาเปล่า
โอ้เดี๋ยวให้เขามีเขามีจับจองกันอยู่เขา
เออ
อ๋อเหรอเอาโอเคโอเคอย่าลืมแล้วกันนะครับเสาร์นี้อาทิตย์นี้ถ้ามีโอกาสแล้วก็มาการส่งเสริมอาชีพคนพิการแล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
มีจับจองกันอยู่เออ สวัสดีค่ะ
ครับ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ <laughs>